ครับซึ่งในหมอนขิดอันใหญ่ที่ประดับด้วยดอกสะแบงมากมายถึง 11 ล้านดอกรวมถึงซุ้มข้างหลังด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะมีซุ้มเป็นโคมไฟข้างบนนะครับ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 4 ห้อง 4 ซุ้มสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้ามากลางคืนเขาประดับตกแต่งด้วยไฟยิ่งสวยเลย ตอนนี้ผมมาช้าไม่ได้มาในงานนะครับ เราก็ได้ชมดอกสะแบงแบบเป็นสี แบบซีดๆนิดหนึ่งนะครับ ไม่ได้แดงสดเหมือนที่ผ่านมานะครับ ผ่านจากซุ้มของ หมอนขิดอันนี้นะครับ ซึ่งเป็น วัฒนธรรมของอีสานใต้เราเนาะแมนหมอนขิดแล้วก็อีสานเหนือบางก็อีสานนะเนาะทั้งหมด ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆกลับมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ว่าเอ๊ะทำไมพูดถึงหมอนขิดยังไงนะครับ ที่บอกว่าเป็นหมอนขิดนะรูปลักษณะเป็นหมอนขิดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ เป็นลวดลายของสามเหลี่ยมเนาะข้างในก็สวยงามอย่างที่ผมว่าไปนะครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวให้กล้องมาทางนี้นะครับ อุ้ย ครับ จะตกนะครับ อันนี้นะครับเป็นหมอนขิดขนาดใหญ่นะครับ ประดับด้วยดอกสะแบงนะครับเขาบอกว่าทั้งงานเนี่ย11 ล้านดอกนะครับ11 ล้านดอก 11 ล้านดอกด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะครับ ในงาน Colors of Buriram นะครับ หรือว่าสีสันของบุรีรัมย์ก็จะมีซุ้มตรงนี้นะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือซุ้มตรงนี้เขาบอกว่ามีการประดับตกแต่งด้วยดอกสะแบงนอกจากซุ้มหมอนขิดที่ว่าไปแล้วนะครับ ก็จะมีซุ้มประตูตรงนี้ซึ่งเป็นซุ้มประตูที่ สวยงามมากๆ แล้วก็ ยิ่งใหญ่ด้วยโครงไม้นะครับ ที่เขาทำขึ้นมาเป็น เหมือนกับเป็นกำแพงนะครับ เหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ของ ปราสาทสายฟ้านี่แหละนะครับ ลักษณะเดียวกันเลย แล้วก็มีซุ้มประตูทางเข้าทำด้วยไม้ไผ่นะครับ แล้วก็ประดับด้วยดอกสะแบงนะครับ ที่มีความสวยสดงดงามประดับตกแต่ง ลายล้อมรอบข้างนะครับ และตรงกลางเนี่ยต้องบอกว่านอกจากจะมีความสวยงามทั้งสองด้านนะครับ ซ้ายขวาที่ประดับด้วยดอกสะแบงสีแดงสด แล้วตอนนี้มันซีดเนาะมันหลายวันหลายเป็นเดือนมาแล้วนะก็ข้างหลังก็จะเป็นซุ้มประตูนะครับ ซุ้มประตูที่บอกว่าเฮ้ยเราต้องมาสัมผัสให้ได้นะครับ ว่าซุ้มประตูตรงนี้มัน เป็น ซุ้มประตูที่เขาประดับด้วย ดอกสะแบงทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อนๆนะเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ทั้งข้างๆและก็ข้างในนะครับ คือเขาประดับด้วยดอกสะแบงทั้งหมด แล้วก็ยังจัดแสดงอยู่ณขณะนี้ถึงแม้ว่าดอกสะแบงของเรายังไม่ได้สีแดงสดเหมือนกับตอนช่วงเริ่มงานเปิดงานนะครับ ตอนนี้เริ่มซีดแล้วแต่ความสวยงามความกลิ่นไอของความเป็นดอกสะแบงความเป็นอีสานของเราซึ่งยกระดับความเป็นอีสานขึ้นมาสู่สากลที่สวยงามแบบนี้ได้เนี่ยนะครับ ก็ยังคงสวยงามอยู่ อยากจะพาเพื่อนๆมาดูใกล้ๆนะครับ มาสัมผัสใกล้ๆกับ ดอกสะแบงเนี่ยนะครับ อันนี้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่ครับ สวยมากๆเลยนะครับ สวยสดงามแล้วก็เดี๋ยวจะพาเข้ามาในมิตินี้นะครับ ทะลุมิติผ่านเข้ามาข้างในนะครับ ดอกสะแบงสวยๆทั้งสองฝั่งมาทางนี้ด้วย <laughs> สงสารตากล้องจังเลยนะครับ นี่นะครับเราก็จะทะลุมิติผ่านเข้ามา เห็นเป็นนะครับปราสาทสายฟ้าข้างหลังซึ่งแต่ก่อนเขาเคยเป็นสีน้ำเงินตอนนี้ปรับเป็นสีขาวเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับปราสาทสายฟ้าของสนามช้างอารีนาบุรีรัมย์ในวันนี้นะครับอะไรกันแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้ เห็น บรรยากาศทั้งหมดนะครับพอเราเข้ามาทะลุมิติผ่านเข้ามาเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็คือเรียกว่าเป็น สีสันของจังหวัดบุรีรัมย์หรือว่า Colors of Buriram นะครับที่ก็จัดงานที่ผ่านมานะครับก็โชว์ความสวยงามความสดใสความอลังการความเป็นสีสันของอีสานได้อย่างลงตัวที่สุดนะครับแล้วก็ยังจัดแสดงให้เพื่อนๆได้มาชมกันนะครับใครที่มีเวลาหรือไม่ได้มาในงานเหมือนผมก็เหมือนกันไม่ได้มาในเวลาเนาะในวันงานก็มาชมดอกสะแบงกันได้ซุ้มดอกสะแบงสวยๆม้วนคิดดอกสะแบงสวยๆโคมไฟดอกสะแบงสวยๆ11ล้านดอกแล้วก็กำแพงดอกสะแบงสวยๆ11ล้านดอกวันนี้ลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ